ฝนตกเอามาเลยไปทางไหน
ไผ
นัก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 
ไผทันละได้ฟังคลิปนี้อย่าพึ่งนอนเด้อค่ะเด้อ
ไม่ยักถือว่าเอาทางเอาทางเออรับมันครับพ่อ
ฟังคลิปนี้ให้มันจบค่ะ จั่งค่อยนอน
เออเอาเอา ขันคารวะ ขันคารวะเลยเออเออ ไม่ยั้งแน่มั้ง
จอโทร
คันแม่น
เอา
จอโทรศัพท์
อันนี้นั่งสองข้างว่ะ
จ้าแม่น
เขาที่นั่งสองข้างกันว่าไทย เอา เอามาลูกมาเอามาเอามา เอาไม่ถกไม่กะว่าเราอีพอเนาะ เขาที่นั่งสองข้าง ถ้ามาถึงไม่ถกไม่กะไม่ถกไม่หวานแต่ยังถือว่าไม่ เออว่าเราพักกับหายคือเก่านั่นล่ะเออ หายคือเก่านั่นล่ะ เราได้ปิดใจบังที่หนังล่ะเออ
บ่บังเลยติพ่อ
เราได้ปิดใจบังที่หนัง
คือฝันเป็นแนวนั้นล่ะพ่อเอ้ยไข่มดแดงอะว่าสิเอาอยู่
ฝันเพื่อเตือนความจำ
โอ้ฝันเพื่อเตือนความจำ
เพื่อเตือนความจำหูจักปะ
อืม
ที่น่าเขาเข้าเข้าจำมันว่าดี
อืม
แต่เตือนมึงเนี่ย
เตือนอยู่แล้ว
บอกแล้วก็ถือว่าเอาบอกแล้วก็ถือว่าเอา ที่เราที่นี่ที่นี่ที่นี่อยากจะจะของตกอยากจะจะของตาย ว่าไปจังทาน บอกจังไรกับว่าเชื่อบอกจังไรกับว่าเชื่อเพราะมันมั่นใจตัวเอง มั่นใจตัวเองถูก
มั่นใจตัวเอง
แต่มันไม่ใช่
แต่มันไม่ใช่
มันบอกไหม
พอขี่รถที่นี่ที่นี่นั่นย่านรถตกนั่นแม่นบ่ล่ะ
การตะรถตกมันบ่ตกดอกมันที่ทั้งทั้งว่าสิตกทั้ง
อ๋อ ที่นี่ที่นี่อยู่นั่นน่ะที่ลูกไปย่านตกลูกลงก่อนน่ะรถพอน่ะน่ะแม่
ได้หนักได้หนักได้หนัก ยาปากแล้วคือว่าใครครับ
อืม
เมื่อนี้คุณจักว่าว่าพอกันครับ วันในวันที่สามสิบเอ็ด เวลา คุณจักเวลาเท่าไหร่ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง
หนึ่งทุ่มครึ่งครับ
ขึ้นขึ้น
มาน่ะถูกต้องเหรอ
ครับผมถูกต้องครับผม
เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง หรือไกลไปนิดหน่อย มันเป็นนั้น พ่อไปเที่ยวเขาตามมา พ่อไปนั่งขางกัน ขางกัน
สามแก่น
ที่ว่าแดงไปเธอเลยเธอเลยเธอเลยคุณจ้าว่าว่าเขาไปนะ
ครับ
พ่อไปเอาสมุดมา สมุดบันทึกประจำวันเรื่องรถของพ่อ
อืม
รู้จักไหม
จ้า
ว่า
จ้าพ่อ
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเมื่อมือแล้ว เมื่อมือจนหอหกทุ่ม
<laughs>
ฝนกระตก
เออ
ที่ว่ากระตกพอตกฝนฝนกระดาษ
อืม
บักขับรถอยู่กันนั่นคือว่าเห็นหู พ่อกับว่าเห็นหูคือกัน ป้าที่เราป้าเขาเมินตามว่าอยู่มาไทยมาทำเขาอ่ะ ถ้าว่ารถต่อไปได้ที่ไฟมา
ไปได้
ไปได้คือเขา
ไปได้เสยแต่พอ
เมื่อไปได้ก็ไปได้
อืม
เพราะว่ารถมันมีตา
รถมันมีตา
เอาวันนี้ตาว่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 า
มันบ่คือตาสมพรแต่พอ
เอาน้ำตาพูดว่า
อืม
เห็นแล้วก็ว่าอยากได้
อืม
บาทนี่พ่อเอาไปเอาทำมุกมาเบิ้ง มันมันของพ่อว่าทำมุกเลย พ่อเอาไปเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้ง เออคือต้องนี่
ถูกต้องอยู่แต่ว่า
คือต้องตามกฎหมาย
อืม
ว่ามีใครว่าตาพอเลยคือมากอะไร
ไผล่ะสิกล้าจับพอ
ตาพอว่าอะไรกัน แต่ข้าว่ายังว่าอะไรเขียว ที่ไหวก็คือเขาเติมน้ำมันพ่อกับว่าเติมนี่ ไอ้นั่งว่าเป็นผู้เติมพ่อน้ำเถอะ พ่อไม่จบทักหวานจ้ะ
บ่บ่จกไปฟรีมา
ไปไหนไปด้วย
ไปฟรีมาฟรีแต่พอ
ไปไหนไปด้วยไม่ช่วยชักบาท เห็นไหมพ่อสบายวะ
อืมสบาย
เออเป็นพ่อสบายจะตาย
พอเฮ็ดจั่งใดสมพรสิสบายคือพอนี่ล่ะ
แต่อีนางสองพ่อมาลำบาก
มันคือจั่งใด
ไปไหนต้องเติมน้ำมัน
เติมอย่างเดียวล่ะพอเอ้ย
แม้แต่มาก็เติมแม้แต่ไปก็เติม
จ้ะ
ไปไหนก็ต้องเติม นั่งกินข้าวก็เสียงไปว่ามันยังอีกวันหนึ่ง ว่ามาจากฉัน จากวันไอ้หนังมาจากทองอย่าง นั่งที่ไหนกำลังถึงมีสมาธิ
ตื่นเกินที่ปู
สมาธิได้เสียงหรอว่าเป็นจังทันหรอว่าเป็นจังทันจังว่าเป็นอีหยัง
จะปูจานลูก
เออจังว่าอีหยังว่าเราเกาจังว่าเราเกาจังอีว่าเราเกาจังเรื่อง
ครับจาน
ถ้านั่นว่าอยากฟังเมืองกันอยากฟังดีๆอยากฟังชัดๆจังที่แหละว่าเราเกิดสมาธิพอว่าทัก จังที่ได้ฟังชัดพอว่า
คือต้องศูนย์
ขวัญก็ได้หนีหมดแล้ว
ก็
แล้วนั่งหาขวัญไง มาทักมาเลย
ปูคือคงส่งศูนย์เลยเนาะใหม่เนาะ
มานั่ง นั่งหาขวัญกันนะ
หาขวัญกัน
หาหาควรเพิ่นไปพอ
ขวัญขวัญหนีดีฝ่อ
แล้วมันดีกว่า
ขวัญหนีดีฝ่อบอกแล้ว
ถ้าพอศูนย์จังซี่มันสิมาบ่ล่ะศูนย์
ทุนไม่มีค่ามันมีค่าก็เป็นชุดเอาคือว่าจังค่ะ
ศูนย์
ชุดไอ้ชุดชุดมันไม่มีค่า
อืม เออหน้าบักเฒ่า
ชุดมันไม่มีค่า แต่มีราคาก็เป็นชุดคือเก่านั่นละ
หน้าบัก อืม
ถามอย่างรถพอดีวะ
อืม
ถามอย่างรถพอดี
ครับ
พอพอ รถพอเป็นอย่างตั้งเอาไป ว่าไปที่ไร ต้องไปตรวจเช็คร่างกาย
อืม โอ้คือคนเนี่ยปู
ต้องไปตรวจเช็คร่างกายแล้วไปไปเอาฉมวกมาด้วย
ครับ
ต้องให้เขาดู ว่ามันถูกต้องไหม
อืม
ถูกต้องนี่
ถูกต้องแล้วสิพ่อ
ป้าอีนางหลาวาว่ามันถือว่าได้เลยตั้งไหนอีพอเข้าแต่เขา ไปเอาเพื่อนเพื่อหมดเรื่อง เพื่อหมดเรื่องให้ลูกให้หลานบ้าง
อืม
รถคันใหม่พ่อสีแดงม้าแดง ม้าแดงแรงนี่ ที่นั่งสองพ่อนฝันว่าจะขี่รถพอแต่ว่าด้านตก ด้านตกไหม ด้านตกขวานให้น้อง
ว่า
ขี่ไปห้าตกถือว่าถ่ายดีว่า ที่นั่งสองพ่อนรถมือถือไปเลย ว่าไปน้ำดอกว่าฉันบอกย่านบอก ย่านจะของตายที่นั่งสองพ่อ
เออ
ว่าทางเป็น
เออ
วัดนี้เขาบอกไปได้ถือ
ไปได้ถือค่ะ
เออบักเช่าเพ้อขึ้นไป บักเช่าเพ้อขาเราหายข้อนั่นนะ
อืม
อันบักน้องน้องน้องบักทางม้วนถัก บักทางม้วนถัก รักเมีย
อืม
ทางม้วนถักรักเมีย ว่าคือว่าดังถัก
รักหมด
เอาว่ารัก ว่ารักคนไทยดี
รัก
ทางม้วนถักรักเมียว่าทางว่า
อืมสมมติซักกับว่าฝันคือกันติพ่อ
ฝันคือกัน
อืม
ไปนั่นคือฝันฝันที่ว่า
คิวอยู่บ่
เขาฝันที่เด้อ
เขาฝันคิวพ่อ
เขาฝันที่คืออย่างนี้
เป๊ะเลยติพ่อ
ปาที่เธอว่ามันทำมา พวกนั้นฝันมา เอารถไปจอดไว้ไปซื้อของว่าท่านดูเคเว่นไปตั้งไหนเคเว่นเพราะว่าหุ่นจัก
เลขเจ็ดนั่นเด้พอเซเว่นนั่นน่ะ
ว่านี่รถแรงไปมา
อืม
รถอีพอกระแรงไปรถปูแรงไปไล่คุกเอาว่าท่านมา ไล่คุกเอามันได้ว่าได้คือเอามา พ่อเบรกไว้ด้วย
พ่อเบรกไว้อยู่ค่ะ
ไปว่างหันพ่อกับขับเองไม่ไปถึงก็คือ
เออ
ขับไปขับมาขับมาขับไปขับไปขับมาขับมาขับไป รถรถกับขับมาได้ เอาคนรถรถกับขับมาได้ถามว่าขี่รถตามหนังว่าเราพอตามเฮี้ยนจากของเราว่า
อืม บ่ก็ก็บ่ตามแล้ว
ว่าตาม
อืม
ว่าตามจ้ะ วันนี้ว่ามากับว่าตาม
พอละรถนั่นน่ะไอ้คนขับนั่นน่ะ เขาว่าเขาไปเบรกอยู่ข้างหน้า เขาสิเอาทางหน้าซั่นเด้สมพรน่ะสิเอาทางหลังซั่นว่า เออคือสิเอาไผเอามันปะน่ะ
มันถูกต้องแล้วมันถูกต้องแล้วค่ะที่เราไปฟังว่าท่านจบแล้ว ขับรถไปขับรถมาขับรถมาขับรถไป แปลกว่าที่ไปที่มา ไม่งูไง
อืม
งูไงไข่ไข่พญานาคตัดหนาว่าพอนี่
อืม
เป็นพญานาคในไม่เก็บผัก
มีเจ็ดพอ
ตัดหนาว่าปลาที่เราเวท ตึ๊กดูถังหมักเลย
เหยียบจึกบ่เหยียบเลยแต่พอ
ว่าดิ
บ่เหยียบ
เบรกท่าน
เบรกทัน
เบรกท่าน
ครับ
พญานาคเลยบอกว่า โชคดีโชคดีว่าท่านว่า
โอ
โชค้ดีโชคดีที่ยังไม่ตายว่าท่านว่า
โชคดีที่ยังไม่ตายโชคดีโชคดีว่าซั่น
อืม
พญานาคแต่ว่าตั้งที่เห็นพ่อเบิกพังเลยพักไว้ไปคือได้ไปกันตั้งเพ่งไปเถอะพญานาคขามท่าเป็นงูนี่
อืม
ขามท่าพญานาคแปลงเป็นงูมาคือไปเว้ยดูทางมา
อืม
ดูดิค่ะฝนตกก็ตามเวกก็ยังดีคือเก่า
แล้วฝันพอพอพอเห็นจังซั่นแล้วสิตีจังได
เพราะว่าได้ฝันได้วันแรกอีหลีไป
โอ้มันเรื่องจริงสิ
เรื่องจริงเรื่องจริงไปถึงที่ไว้ตาย
อืม
เพราะเขาไปพญานาคว่าโชคดีโชคดีที่ไม่ตาย
โชคดีโชคดีปฏิเอาถูกละพอ
โชคดีที่ยังไม่ตายอาจารย์
โชคดีที่ยังไม่ตาย
ดีใจหลายขอบคุณพอว่าช้ามาพอเบรกค่ะ
โชคดีที่ยังไม่ตาย
ว่าตายงูว่าตาย
เออแล้วเพิ่นบ่บอกแต่โชคดีอะ
พญานาคว่าตาย
พญานาคบ่ตาย
ว่าขั้นมันอยากขั้นมันอยากมุนเอเลยแต่ว่าอยาก
อืมบ่ตายก็บ่มีศูนย์หรอกว่าพอ
ตามทั้งหนาว่าเขาอยู่ทั้งหนา
อ๋อตามทางหน้า
เขาอยู่ทั้งหนานะล่ะผู้ใดติดตามรถทั้งหลังตั้งมันเป็นหลังข้าเจ้าท่านกับว่าถอยเหยียบ
อยู่ทางหน้า โอ้
อ๋อไปยังว่าพญานาคอยู่ทั้งหนา
ย โอ้ยสมพรนี่มันโง่ตายแท้พอ
พ่อกับแม่เบรกครั้งเบรกครั้งนั้นกับแม่ว่าตาย
เออ เออ
เขายังขอบคุณที่ยังไม่ตาย
ขอบ ขอบคุณที่ยังไม่ตาย
พญานาคไม่ตาย
จ้ะ
อืม
พระพญานาคเพิ่นตีหยังล่ะพอ
พญานาคเขาว่ามันมีเจ็ด
อืม
เอา
โมจักว่าพญานาคมันก็ต้องไม่เจ็ดขันตัว
พี่จิตจะเอาไปไว้หน้าหรือไว้หลังดีล่ะพอใจว่า
พญานาคอยู่ข้างหน้า
อยู่ทางหน้าเลย
เพราะว่าอยู่ข้างหน้ารถพอ
เออ
อยู่ข้างหน้ารถพอฉันก็ว่าว่าอยู่ข้างหน้าเขาถือว่าพญานาคตัดหน้า
เออ
ตัดหน้ารถเลย
ด้านหน้ารถ
ว่าที่ท่องเบรกข้อกับเบรกนี่
อืม
เบรกเดี๋ยวดูทาง
อืม
เดี๋ยวดูทางวันเดี๋ยวดูทางวันรอดตายพญานาครอดตาย
พญานาครอดตาย
ขอบคุณพ่อมากมากแล้วว่าทางว่าว่าลูกว่าข้ามรถพอวิ่งดีใจร้ายว่าลูกดีใจร้ายที่พ่อเอ้ยดีร้ายดีร้ายว่าทาง
อืม อืม อืม
ที่ว่าตายว่าทางว่า
คือคือคือบ่ตาย
ว่าตายแค่จังไรกับว่าตายอืมเพราะว่าพ่อเบรกทันอืม
พอแบบนี้แบบนี้สิเอาไปไว้ทางไหนล่ะพ่อ
ใช้เอาละวางแล้วแหวกไหนไม่วะเอามาดูสิแหวกไหนเอาไปไว้ใช้ป่ะสิ
ไหน อืม เนี่ยพ่อจั่งซี้บ่
ใครบ้างเอามาวางแล้ว เอาไปไว้ขายบาท
จ้ะ
เอาไว้ที่เดิม
เอาไว้ที่เดิม
ว่าต้องเอาไปไว้ใช้เอาไปที่เดิม มันอยู่วางไหนกันมันอยู่วางหัน ไม่ต้องไปแจกไป
ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง
โชคใครโชคมัน
ไอ้คนจะเอาไปไว้ยังยังยังแต่ยังบ่ฮู้เลยพอบอกเอาไปไว้ที่เดิมเอ
มัน้ก็อยู่ที่เดิมของมัน
ย มันอยู่ที่เดิมของมัน
เอาไว้อยู่ที่เดิมของมันตัว
มันบ่รู้มันต่
อืม มันว่าอะไรยากเลย
มันบ่ยากเลยพอแล้วบ่ยากสมพรนี่ยากมึนตึบอยู่หั่นล่ะ
อืม ยากมาแล้วว่าเข้าใจ
ก็บ่เข้าใจล่ะพอเว้าบัดนี้ยังบ่ฮู้เรื่องเลย
อืม เอาอย่างนี้นะอะไร
พ่อก็อ่านหนังสือบ่ออกแต่พ่อก็เบิ่งจักหน่อยไปหยัง
แต่ว่าว่าได้เข้าทั้งอาถือแล้วว่าเป็นจังไง ทั้งอาถือกับว่า คู่ถอนกับว่าเอาคู่
สองก็ได้
เขาไปต้องเรียกปลาแก่ มาเขาถอนว่าเอาคู่ ว่าที่ได้อีหยังน้องเขา ก็ต้องให้พ่อบอกคือเขา อีนั่งเขาว่าเขาว่าเอารถแดงไปเทิงแล้ว ได้ว่าว่าทางว่า เอารถแดงพ่อไปส่งได้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปด้วยกัน
ปู นี่แม่นบ่นี่ที่เอามาให้ปู
จ้าพาว่า จ้าพาว่ากำลังบอกอยู่ แล้วพาว่าถาม
เดี๋ยวบอกว่าค่ะ
เอ้า
แต่ละกินเหล้าเป็นเรื่องแต่พอ
อีนั่งสองพ่อวะ
น้ำบักพร้าวบ่ปู่
ที่เราไปท่องไหนวะพ่อที่เราไปท่องไหนวะว่าทันวะ
ขี่รถไปส่งได้บ่
ข้างแดงแดงมาน่ะเอ้าน้ำฝันขึ้นไปแต่ด้านแค่ จานพระตกเหวว่าทัน
อืม
เออประทับไม่แพ้เดียว ถ้าคิดไปท่องไหนวะคิดไปท่องไหนวะ รถพ่อน่ะ คิดไปท่องไหนวะ แล้วพอมันก็ว่าที่ใดที่ใด เออไปได้อยู่ ไปได้ ไปได้ที่ไหน
พอพอ
ไปท่องอีนั่งสองพ่อเอ้า ไปท่องอีนั่งสองพ่อหาดบ้านหาดทองแล้วว่าทางว่าอืม
โอ้เหนียวสีคือเก่าเว้ยปู่
ไม่มีหก
เหนียวอยู่คือเก่าบ่ปู่
เป็นยังไงไม่มีหก คือกังมา เหมือนเดิม แต่จะไม่ได้ไปถึงอีนางสองพรเร็วนะ เอารถคันแดงพ่อไม่อยากไปถึงรู้จักไหม
เดี๋ยวเอาคันนี้ไปพ่อไปส่ง
เอาคันแดงไปถึงเลย
จ้ะ
ไปท้องเราอื้อมาที่หนึ่ง
ไปส่งเลยวันที่หนึ่ง
พ่อกระร่วงไปกองฉลากเลย
โอ้ไปส่งแล้วก็ล่วงไปกองสลาก
ร่วงเลย
พอมันจะทันเหตุการณ์บ่แล้วมันสวยเด้
ไปนักถือว่าท่าน มันไปนักถือว่าท่าน
อ๋อ
มันมีแต่คนมาเบิ่งระดับเราท่าน
โอ้คนบ่เบิ่ง
มันเราท่านแต่มันแบบว่าสนใจ
อ๋อ
เราสนใจพักเลย ว่าเบิ่งว่าเบิ่งเองนะ อืม
สมพรสิทันกับเขาบ่ล่ะพ่อ
อีนั่งสองพ่อพ่อไปท่องมันรักถือว่าท่าน
เนี่ยถีบใจเลยติพ่อ
เอา พ่อไปท่องแป๊บเดียวก้าวเดี่ยวก็
ก้าวเดียวฮอดเลย
เอาแป๊บเอาแป๊บไปแล้ว ที่เราขั้นแดงมาไปท่อง
เดี๋ยวพ่อ
พ่อไปแล้วนะอีนั่งสองพ่อให้กลับมานั่งว่าบอดี้ไว้กลับมานั่งนี่ไปท่องน่ะห้ามกลับนี่
ห้ามกลับ
ว่าให้กลับ
ดิ้ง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 ไปเลยแต่พอ
เอาไปท่องน่ะกลับว่ากลับมาละเอา
อืม
เดี๋ยวนั่งไหนพ่อถือบอกหลังไหนนั่งกลับ แม่ว่าค่ะ
อืม แม่นแม่นพอ
ครับ
เออแต่ว่านั่งกลับพ่อไปท่องน่ะกลับเดี๋ยวนั่นกว่า
อยู่นั่นเลย
ที่กลับมาให้หนังแต่ยังว่าไปท่องเนาะ
จ้ะ
ไปท่องแล้วกลับขึ้นมาค่ะจะไปให้หนังค่ะ
อืม
แม่ว่าค่ะ
พ่อก็จิตเตลิดไปกองฉลากเลย
เอาตะเลิกไปกองฉลากเลย
ไปหมุนให้มันอยู่ช่างมั่งตัวไหนล่ะพ่อ
พอมาหมุนแล้วพอเทนะพอดึง
ยืนกอดอกเซ้ยอยู่หั่น
เออให้
แล้วมันสิออกจากไหนล่ะพ่อไปกอดอกอยู่เลย
ก็ ก็ดูไว้ก่อนทำได้ทำไป
มาดูไปก่อน ทำได้ทำไปลูกหลานบ่ตายเบิดแต่พ่อทำได้ทำไป
ให้เขาหมุนไปก่อน
เออ
หมุนไปหมุนมาแขนมันเลยหน่อย
เออ
ลอยไปลอยมา ก็ลอยออกของพ่อเหมือนเดิม
โอ้ ลอยออกของพ่อคือเก่า
พ่อมีเคล็ดลับ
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 เคล็ดลับจังไหนล่ะลูกยังบ่ฮู้จักตัวเลยพ่อ
เอาที่เราให้คนฟังให้หนังเคล็ดลับ
โอ้
อันนี้ว่าเคล็ดลับเคล็ดลับนี่อันนี้ถือว่าเราให้คนฟังเขาเอาหูจักหมด
ยังว่ารับ
แล้วทำว่าที่รับได้ไม่ว่าฉัน
ปู่ก็ส่งศูนย์แท้เนาะมื้อนี้เนาะ
ว่าถูกจักไว้ที่จะว่าหัว พระโอระโนหกเก้าวะ โอระโนหกเก้า พ่อสิตัดสินว่าที่
มาสิตัดสิน
พ่อโอระโนพ่อสิตัดสินว่าโอระโนหกเก้า
อืม
พ่อสิตัดสินว่าที่นึงแล้ว
ค่ะ
ตอนเช้าเช้า
ตอนเช้าเช้าตอน
พ่อจะตัดสินคำว่าโอระนอผ่านไม่ผ่าน อืม
ก็ใช้ว่าพอ
พ่อปีนห้องดังไหนพอปีนห้องดังไหนพอ ฟังแหวนมาพอ ปีนห้องที่คือไม่ถูกต้อง ตัดออกไปเลยไม่ถูกต้อง
ไม่ไม่ถูกต้อง หอบมาหอบนึงแล้วพอเอ้ยไม่ถูกต้อง
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้พ่อบอกพินิจพิจารณาก่อน
เออ
เพราะว่ามันมีความเสี่ยง
มันมีความเสี่ยง
เพราะเพราะว่ามันมีความเสี่ยง
แต่ว่ารถรถรถพอน่ะมันบ่มีความเสี่ยงมันบ่
แต่รถพ่อมันมีความเสี่ยงเพราะว่าพ่อขับเอง
เออไม่มีความเสี่ยง
มันจะตกได้ยังไงอีนางสมพร
มันตกไม่ได้
มันตกไม่ได้หรอก
โอ้ถ้าตกบ่ได้ก็เข้าใจแล้วพ่อแต่มันตกบ่ได้เข้าใจละ
มันตกไม่ได้มันตกไม่ได้
จ้า เพราะว่าเอาที่ว่ามันแล่นหนีเซเว่นนั่นน่ะเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอามาแล่นหนีเซเว่น
ไปยังว่าจะไปท่องไปท่องไปยังมา
ค่ะค่ะ
ไปท่องทักกัน จะกลับขึ้นมาอีกแล้ว
จ้า
เอ้านั่นตัว
จิริวจิริวไปเลยเด้
ไปแล้วก็ร่วมไปกองฉลากแล้ว
จ้า
เขากับว่ากลับมาดิ
จ้าเด็ก
ที่ว่างแว่งหรอก
สี่โมงเรียนไปฮับสมพรมาอยู่บ่พอ
ได้เวลา มือฉันวันนี้ ถึงเวลามือฉันวันนี้ก็จะมาก่อนแค่แค่ อืม พอว่าผ่อนแค่ไหนวะกองเงา มาแน่มา
หมอลำซิ่งบ่มักติพอ
ว้าว
บ่มักติ เออ
แค่กับฟังได้
แขนกับพรได้
เออ
เขาจะให้จัดได้ยังล่ะพอมันยังบ่พ้นเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ละติ
ได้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 พรุ่งนี้ก็เสร็จ
สมพรก็จะมาหาพอได้ละวะใกล้อีกสองสามมื้อ
พรุ่งนี้ก็เสร็จ อืม ได้ได้อีนั่งเขาข้อนกับที่ได้มาเดี๋ยวแต่ว่าอย่าเผามา อืม อย่าเผามาอย่าเผากลับมา แต่ยังว่าเอารถไปส่งไปยังว่า
จ้า จ้าจ้า
อืม
จ้า
เอารถขั้นแดงมาไปก็มาหาเช่นก็ว่าเอาไปมาหอดแล้วมาแจ้เอกก็ว่าหอด
อืม
ถึงแอบแรกไปนี่ พ้นแล้วก็ว่าเห็นห้อง
อืม
อืม
เท่าเท่าจะเอาไปเขาถูกของพ่อว่าอะไร
ตอนนี้มัน
ครับ
ขนาดรถพ่อที่ไปเนาะเขายังหนักตัดไหนยังเด็กอยู่เนาะ
อืม
จะเอาทั้งไหน
เอาคันเอาคันเดียวนั่นแหละ
แม่นวะ ที่ขั้นแดงไปเลย
จ้า
อืม ครับ
ที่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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นขี่ขึ้นไปเลย
ให้ขึ้นไปแล้วจะขี่รถกันไหนขี่รถ ไอ้ว่าไปก็ไอ้ที่ขึ้นไปขึ้นไปค่ะตัว เขาว่าที่ถอยหลังหมดเลย เขาเดินด่าคุณนี่ เจ้าทำไมถือหอดวะแม่ว่าสัตว์
เออแม่แม่
กองสลากอาขี้ขึ้นไปขี้ขึ้นไปค่ะตัว
จ้า
ขั้นขี้ถอยหลังเขาเอิ้นว่าถอยหลัง ขับรถถอยหลัง
ไอ้ขึ้นไปขึ้นไปนี่มันมีอย่างในใจอีกบ่ล่ะพอขึ้นไปขึ้นไปมันว่าอีก
แล้วแต่ผู้ใดถึงมีในใจครับ
เนี่ยขึ้นไปขึ้นไปค่ะ
พ่อกับเราได้แค่นั้น
เออขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไป จะเอาแขนแขนว่าอะไรดอก
อืม
แขนแขนได้พอแขนแขนทั้งโตแขนแขนเท่าพอว่าถามว่า มันติดแขนอะไรตั้งน้อง
สมมติก็อยากได้สองตูนั่นล่ะเพราะว่ามันง่ายเขาจับเสียงบ่ได้ดี
ว่าแต่ง่ายเหมือนกันล่ะเอาแต่ผู้บอกมันง่าย
โอ้ผู้บอกมันยาก
แต่ฟังมันง่ายง่าย
คือว่าว่าจังซั่น
เออ
ขอขอ
มาตัดสินได้
ขอ
รู้จักหรือเปล่า
ขอหับอันนี้ก่อนเนี่ย
เอออันไหนอันไหนเอาว่า ดอกไม้พวงมาลัยดอกไม้
จ้า
ความสวยมาก เออถวายลูกค้าเทวดา
จ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ เพิ่นมารับอืม เอาไว้ถ้าคืนว่าอืม
เอาไว้คืน
ได้อืม ไปถวายก็หรือว่า
จ้า
ได้ด้วยหรอ อืม ว่าไปนังหรอกนอนหลับฝันดีทุกคน
นอนหลับฝันดี
ครับ
นอนหลับฝันดีทุกคน พ่อไม่ให้การบ้านเหรอก่อนจะนอน อยากฟังการบ้านอีกแล้ว
อยากฟังการบ้านนะพอ
จักไปยังกันอยากฟังการบ้าน
บ่ได้ฝันดีปู่
อืม
ฝันกับว่าอะไรฝันดอกข้าวว่านอน
สินอนหลับบ่มื้อแลง
ชอบแต่พอจุหัน
แต่แล้ว
เขานั่งนึกเอาเบิ้งพอ ทำเชียร์นะมันมันอีพอพลัง
อืม
เลือกเชียร์นะมันอีพอว่า
แม่นบ่
ท้องไฉ
แม่นบ่ล่ะพอ
อืม
จักว่าของจัก
อ้าวคือว่าจังซั้น
เอามาหยอกลูกหลานว่าซั่นปู่
เอายาปากว่าเสียเลย ปล่อยให้คนงงไป
ครับ
งงได้งงไป
ครับ
อย่าจะปรากฏให้เห็นอีกหรอก
ครับ
อยู่เฉยๆ
เป็น คือว่าจัดสองตัวมาให้เบิ่งเนี่ยพอ
ให้แค่ใช้เสียว่า
ไอ้เขียนใส่เสียด้วย
เอา
อืม
จะได้แก้เลย
ว่าแค่เอกแก้เสียว่าไว้รู้เวอร์ไหน ถ้าอยากให้แค่ใช้เสีย
เสียว
แค่ออกมารู้เบอร์ไหน
แก่
แก้เอาไว้
ใช่เลย
แก่แก่
แก้เอาไว้เอง
แก่นะ
มันมีเสียอยู่
เสีย
มันมีเบอร์อยู่บ่ มันสิมีเบอร์บ่
อืมมีน้ำปูหั่นล่ะปูว่ามีก็ต้องมี
เดี๋ยวยังน้อปู
อืมนั่นเด้ข้างหลัง
เอามาโชว์ได้คือ
เอาสู้นะครับเด้อเดี๋ยวสู้นะครับเด้อนี่เบอร์เบอร์เสียอีกครับ
เออโชว์ได้เด้อ
เอาไป ก็
ข้าอยากได้เขา
แปดสองเก้า
แปดสองเก้าครับแปดสองเก้านะครับเด้อเบอร์เสียอีก
โอ้โหอยากให้ว่า
อืมเอา
ให้มันเล่าชักให้มันหัวจัก แล้วก็ใช้ไว้ก่อน นั่งก็ไปใช้ก็ได้เนาะ มันว่าอะไรนะ
เสียเอกใส่เสียได้ปูนี่นี่ว่า
เอา
นี่ใส่ได้เสียนี่
ใช้ไปก็ อย่าว่าโชว์ได้ ก็ใช้ไม่งงเลย ท่านกับเขา
มันก็
เมื่อตีหัวเขาแตก
เสียทีว่ากระแตก
ยังว่าโชว์ได้
แปดสองเก้าเลย
ขั้นเก่งจริงแล้วนะ
เนี่ย
ว่าหนังอีกพระกระโถหยังเลย
สูเลขเร็วๆ
บ่
โซเสียจ้ะ
มันซื้อบ่ได้เด้ล่ะพอมันถือเลขดังเขาแล้ว
โซ่เสียเบอร์เสียเสียเอกครับ
แล้วแต่ที่ดัง
เอา
เอาพ่อท่วงไปก็คือนะ
โอ้พอท่วงไปซื้อๆพอท่วงไปซื้อๆ
ต้องไป ครับ
พอท่วงไปซื้อ
ใครว่าบักยักเอกโชว์ได้ใช่ไหม
มันบ่ได้หรอก
สูเลข
ที่ใส่บุ
ขอละ
โชว์ร่างเวิ้งใช้อี
โอ้
ก่อน
นั่งก็คอยเอามือพันน้ำมันที่เข่าก็หัน
พอ
ไม่
อีอีตัวอีตัวหลังนั่นเอาทิมซะเนาะพอตัวหลังมันนั่นเอาแต่ตัวหน้ามันนั่นเนาะ
ไม่แนว
เอาแต่เอาข้างมานั่นละ
เนาะตัวหลังเอาทิมไปเลยเนาะพอ
กล่องเขาเป็นไง
อืม
มันยาว
มันถือหนักถือค่าเนาะ
ก็มัน